พาเลทหมดเลย สวยนะผมว่ามันโช้คครับเป็นโช้คพอตนะครับอันนี้เป็นงานตัวเทียบนะครับตัวนี้สูงเลย
สองเก้าห้า
ที่ผมมีขายนะอะไรแบบพวกของน้องมีขายหมดเลยนะทุกคนที่ผมไม่ย่นได้มากกว่านี้นะเออแต่ว่าน้องเขาย่นแค่นี้ ตัวนี้เป็นยี่สองพันยี่สิบเอ็ดตรงรุ่นนะแบบอยากย่นย่นแบบเนี้ยก็ต้องตัดแผ่นในตัวเนี้ยที่มันจะยึดไอ้บังโคลนอะ ตัดออกนะครับ แล้วก็อยู่บล็อกปาดอยู่บล็อกได้ไหมเออปาดด้วยนี่ไหม ล้อมันก็จะทะลุออกมาอย่างเงี้ย โอเคครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็อยู่ผมต้นนีเรซิ่งนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นตัว แอล ที สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูรถน้องกันเลยน้องมาไกลด้วยมา เดี๋ยวดูอีกคันเดี๋ยวเราดูอีกคันนึงครับดู เออมาดูกันก่อน
ขอบอกกัน
เอาชิ้นไหนดี ดูทรงดูทรงคร่าวๆก่อนรอบคัน ครับ เออถ่ายรอบคัน โอเคครับก็มาเอ้ยข้างหน้าเลย ข้างหน้ายังเป็นดิสอยู่นะครับ อันนี้เป็นจานเจาะ อันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
อ่าสองร้อยยี่สิบครับ
อันนี้เป็นจานเจาะลูกตีนนะครับสองร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ เอ่อโช้คเป็นโช้คเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ตัดแผงคอไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ตัดอันนี้น่าจะโหลดสุดนะครับ เอ่อล้อเป็นล้ออะไรครับ
อ๋อของโยชิครับ
ลองโยชิหนึ่งจุดสี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็ยางแม็กซีดเบอร์อะไรสี่สิบห้าเก้าสิบเนี่ยครับ นะก็สวยนะสีนี้โคตรเท่เลย แล้วก็น้องเขาจะได้เป็นน็อตเลนนะครับดู น็อตเลนหมดเลย สวยนะผมว่ามันดู clean ๆดีเบาะครับเบาะ อันนี้เบาะเลยครับ
เอ็น อาร์ ซี
อันนี้ได้มาแล้ว
เจ็ดร้อยห้าสิบ
นะครับนี่ก็เป็น เอ็น อาร์ ซี ที่ผมมีขายนะครับ ในเฟซนะครับก็ มา ดูชิ้นนี้เลย โช้คครับเป็นโช้คพอตนะครับอันนี้เป็นงานตัวเทียบนะครับตัวนี้สูงเท่าไหร่
สองเก้าห้า
อันนี้สองเก้าห้าได้มาเท่าไหร่ครับ
พันสี่ห้าสิบ
อันนี้เป็นโช้คพอตนะครับก็ มาดูเอ่ออันนี้ดีกว่าดุมย่อดุมย่อ โอ้โซ่อย่างตึงเลย อันนี้ดุมย่อได้มาเท่าไหร่เนี่ย
อ่า หนึ่งพันสามห้าสิบ
อันนี้เป็น ที่ผมมีขายนะอะไรแบบพวกของน้องมีขายหมดเลยนะที่ผม แล้วก็อาร์มอันนี้ที่ผมเลยนี่ดูแบรนด์ ย่นสุดตารางนะครับคานเจาะเห็นไหม เออตัวนี้ที่ผมมีขายนะพันสองห้าสิบ นะครับ ล้อเป็น ล้อเหมือนข้างหน้าไหม ยางแต่ยางเป็น ยางเป็นคามิวใช่ไหม สี่สิบห้าเก้าสิบนะครับเป็นคามิวนะ ตัวนี้เป็นสเตอร์บอกได้ไหม
ได้สิบสามยี่สิบหก
สิบสามยี่สิบหกนะครับเป็นสี่สองศูนย์โอซากิ ใช่ไหม เออโอซากิถูกละนี่ตัวนี้ก็ย่นย่นเกือบสุดนะทุกคนเลยไม่ย่นได้มากกว่านี้นะเออแต่ว่าน้องเขาย่นแค่นี้ ตัวนี้เป็นยี่สองพันยี่สิบเอ็ดตรงรุ่นนะดูเรือนใหม่ ดูดูจอ ขอดูใต้เบาะหน่อยครับ อ่ะพี่เปิดยังไงเนี่ย เออมันก็เปิดไม่ได้วะ มันดึงออกยากจัง เออได้ละ
มันมีสติ๊กเกอร์ให้
อ๋อเออ นี่ครับเป็นเบาะ เอ็น อาร์ ซี ครับนี่ ตัวนี้ได้ตัดโครงไหม
ไม่ตัดแต่แผ่นไอ้นั่นนะ
อ๋อเนี่ยดูทุกคนมาดูสำหรับสองยี่สิบเอ็ดนะถ้าใครอยากทำตามนะครับแบบอยากย่นย่นแบบเนี้ยก็ต้องตัดแผ่นในตัวเนี้ยที่มันจะยึดไอ้บังโคลนอะ ตัดออกนะครับ แล้วก็อยู่บล็อกปาดอยู่บล็อกได้ไหมเออปาดด้วยนี่ไหม ล้อมันก็จะทะลุออกมาอย่างนี้นะสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เออถือว่าเฟี้ยวนะนี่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 สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ เดินไปสุดท้ายแหละ นี่ครับเบาะบางๆที่ผมมีขายนะ เออ ตัวนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับนะ เอ่อ ท่อเดิมแต่แล้วก็ยังไม่ใช่ดำนะครับแต่ว่าดิสก็สวยนะทุกคนดู ทรงอย่างได้อะ ไล่น็อตลีดตัดแบบสีมันสวยมากนะทุกคนดูดิ เออโคตรเท่อะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ บูทก็เป็นบูทธรรมดาทั่วไปเฮงสคู ครับล้อน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินตัวละแม็กตัวนี้ โคตรเฟี้ยวเลย มีน็อตลีดน็อตลีดก็เก็บทุกจุดนะ สวยนะทุกคนผมว่ามันก็มันก็สวยแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ คันนั้นก็จะเป็นพอร์ตนะแต่อันนี้จะเป็นน็อตเลด ส่วนรถผมก็จอดอยู่ในเป็นโครง โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นรถน้องน้องชื่ออะไรครับ โอเคครับประมาณน้องพีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เป็นร้อยร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงรุ่นนะไม่ไม่ใช่รถแปลงเลยนะเออดูเครื่องดิ เออครับก็ ขอฟังเสียงนะครับท่อเดิมขอฟังเสียงหน่อยมันเป็นไง
พี่เบิ้ลได้ไหม
เออได้ได้ โอเค นี่เป็นสตาร์ทมือนะตัวท็อป อันนี้ได้หมกกองได้ถอดกองไหม มาดูครับมาดูใส่กองเลดได้มาดู เป็นกองเลดแบบ เรือนออกมายี่สิบเอ็ดแต่มันจะเรือนไปฝั่งนึงนะครับแล้วเราต้องใส่กองเลดข้างใน ฟังเสียงฟังเสียง นี่ท่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นเดิมๆเลยใช่ไหมเออคันนี้เป็นเดิมๆหมดแล้วไม่มีแคมไม่มีอะไรนะครับก็ รถรถวัยรุ่นทรงเซนะครับ เนี่ยดูตากล้อง ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับสำหรับร้อยสิบไปสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อคลิปนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ